Welcome back to Thai War Machines ช่องที่รวมสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับรถถังเบารุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในวงการยุทธภัณฑ์ระดับโลก นั่นก็คือ Sabrah Light Tank รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ Sabrah คือตัวแทนของความทันสมัยความคล่องตัวและพลังทำลายล้างที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวน การโจมตีระยะใกล้และการป้องกันแนวหน้า โดยรุ่นปี 2026 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านเทคโนโลยี โครงสร้างและอาวุธพร้อมตอบโจทย์สนามรบที่ซับซ้อนในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภูเขาป่าหรือเขตเมืองแคบๆ จุดเด่นแรกของ Sabrah 2026 คือระบบป้อมปืนใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย โดยป้อมปืนขนาด 105 มิลลิเมตร แบบสมัยใหม่ที่สามารถยิงกระสุนแรงสูงได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะนำวิถี ซึ่งทำให้มันสามารถรับมือได้ทั้งรถหุ้มเกราะหนัก รถถังหลักและแม้กระทั่งโดรนติดอาวุธในบางสถานการณ์ อีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่ผสานเข้ากับเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อนและเลเซอร์ทำให้ลูกเรือสามารถยิงเป้าได้แม้ในสภาพแสงน้อยหรือกลางคืน ที่สำคัญยังสามารถยิงได้แม้ขณะกำลังเคลื่อนที่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Sabrah โดดเด่นกว่ารถถังเบาทั่วไป ด้านการป้องกันตัวรถถังรุ่นนี้ใช้เกราะคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถต้านทานการโจมตีจากปืนกลหนัก ระเบิดมือหรือ IED ได้ในระดับหนึ่งพร้อมติดตั้งระบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถสกัดกระสุน RPG หรือจรวดนำวิถีที่ยิงเข้ามาได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เดิมมักพบเฉพาะในรถถังหลักราคาแพงเท่านั้น อีกด้านที่น่าจับตามองคือความคล่องตัว Sabrah ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถสายพานที่มีน้ำหนักประมาณ 30 ตัน ซึ่งถือว่าเบากว่ารถถังหลากหลายเท่า ทำให้สามารถวิ่งในพื้นที่ขรุขระ ทางวิบากหรือสะพานที่รับน้ำหนักได้จำกัดได้อย่างไม่มีปัญหา เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 750 แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ในรุ่น 2026 ยังมีการอัปเกรดระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อให้เป็นแบบ Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่นๆ โดรน หรือแม้กระทั่งระบบควบคุมจากศูนย์บัญชาการในระยะไกลได้ทันที นี่หมายความว่า Sabrah ไม่ได้เป็นแค่รถถังเบาแต่เป็นหน่วยรบอัจฉริยะที่สามารถเป็นตาทัพในสนามรบยุคใหม่ จากการทดสอบภาคสนามของหลายประเทศ รวมถึงการสาธิตในงานแสดงอาวุธระดับนานาชาติ Sabrah ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ต้องการยานเกราะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ดีในภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมทั้งสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ เช่นกลุ่มก่อการร้ายการโจมตีจากโดรนหรือสงครามกองโจรในเขตชายแดน มีรายงานว่าประเทศไทยเองก็ได้ให้ความสนใจในรถถังรุ่นนี้ และอาจมีแผนที่จะนำเข้ามาทดแทนรถถังบ่ารุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน Sabrah จึงอาจกลายเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์หลักของกองทัพไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความง่ายในการบำรุงรักษาและระบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดชิ้นส่วนได้ง่ายทำให้รถถังรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานและเหมาะกับงบประมาณด้านกลาโหมของหลายประเทศ อีกทั้งยังสามารถผลิตในประเทศปลายทางได้หากมีการโอนเทคโนโลยี จากภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่า New 2026 Sabrah ไม่ใช่แค่รถถังเบาธรรมดาแต่มันคือยานรบยุคใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีชั้นสูง ความคล่องตัวและพลังทำลายล้างเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างสมดุล เหมาะกับรูปแบบสงครามในปัจจุบันที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ในอนาคตเราอาจได้เห็น Sabrah ปรากฏตัวในสนามฝึกหรือภารกิจของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นในภาคเหนือที่มีภูเขาสูงชัน หรือชายแดนภาคใต้ที่ต้องใช้ยุทโธปกรณ์ขนาดเล็กแต่ทรงพลังเพื่อดูแลความมั่นคง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร ทั้งจากในประเทศไทยและทั่วโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากให้เราทำคลิปเจาะลึกรถถังหรืออาวุธรุ่นอื่นๆ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thai War Machine